ต้องเลือกเก็บแต่ใบครับ ยิ่งใบอ่อนได้ยิ่งดี
อืม ยิ่งใบอ่อนได้ยิ่งดี
อ่า ก็คือเก็บใบมาแล้วเด็ดออกมาแต่ใบ
นี่คือต้นไคร้ ต้นไคร้นะคะต้นไคร้
เขาว่ากันว่าว่ามันขึ้นเฉพาะริมน้ำน่านนะเขาว่ากันก็คือชาวบ้านบอก
อืม
นี่ นี่ครับ ลองดูนะครับ
อืม
คอ นี่คือ
ต้นไคร้อะค่ะ
พอ
อ๋อเมื่อกี้เนี้ย
อ่าใช่อ่ะ
นี่ครับ ขยำนะครับ เริ่มขึ้นฟองแล้ว
สระผม
อ่า
เออเฮ้ยเจ๋งว่ะ
มาล้างหน้าได้ นี่มาล้างหน้าได้
เออ
ง่ายดูหน่อยสิ
อย่าเลยเดี๋ยว sunblock หาย
คุณพระคุณ
เอาไว้มันเอาไว้ล้างพวกเครื่องไอเครื่องเครื่องนี้ได้ครับ เมื่อกี้น้องสตางค์ใช้ล้างแว่นแล้ว
อืม
ขออีกรอบนึงค่ะขอไอ้เนี่ย
ขออีกรอบนึงคือล้างเลยปะ
ไม่ใช่ค่ะขอเห็นฟองหน่อย